สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลเช่นเคย ในจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ขอบพระคุณความรักและ พระเมตตาคุณของพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับ เพื่อพวกเราจะ ได้รับพรในครอบครัวในงานที่เราทำและในการดำเนินชีวิตของพวกเราตลอดอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าพระยาเวห์กับครอบครัวอับราฮัม นะครับ พระยาเวห์กับครอบครัวอับราฮัมเป็นอย่างไรครับ ก็เป็นเหตุการณ์ ที่พระเจ้านั้นได้ทำตามสัญญา นะเกี่ยวข้องกับการที่ พระเจ้าเนี่ย ปฏิญาณว่าจะให้บุตร นะครับที่เกิดขึ้นกับซาร่านะแต่ซาร่าก่อนหน้านี้ก็พยายามช่วยพระเจ้าโดยยกฮากา ให้กับ อับราฮัมเพื่อจะได้ลูกนะครับอิสมาเอลและทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย ตามมาและนี่ก็เป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าพระยาเวห์กับครอบครัวอับราฮัม พระยาเวห์กับ ผมแบ่งเป็นหัวข้อคิดนะครับในที่นี้เนี่ย เป็นทั้งหมด เอ่อสี่สามข้อคิดด้วยกันข้อคิดประการที่หนึ่ง พระยาเวห์กับอับราฮัมและซาร่า อันที่สองพระยาเวห์กับปัญหาในครอบครัว ข้อแก้ประการที่สามพระยาเวห์กับฮากาและอิสมาเอล นะครับเป็นอย่างไรอะไรครับที่เราจะได้เรียนรู้บทเรียนนี้ นะครับ หนึ่งครับพระยาเวห์กับอับราฮัมและซาร่า ครับพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อครับใน หนึ่งจุดหนึ่ง คือรักษาคำพระสัญญาเราสังเกตดูในข้อที่หนึ่งของบทที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าตามที่พระองค์ตรัสไว้ นะครับดังนะที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ซึ่งก่อนหน้านี้ เราย้อนกลับไปพระเจ้ามาสำแดงบุรุษสามคน เปิดเผยให้กับอับราฮัมเนี่ยปีหน้านะครับซาร่าจะตั้งครรภ์ แต่ซาร่าก็หัวเราะ แต่ว่าพระเจ้าก็ยังทำตามแม้ว่ามนุษย์จะไม่จะหัวเราะแล้วก็สิ่งที่พระสัญญาของพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เราได้รู้ในนี้นะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อรักษาคำสัญญา ต่างๆที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ และรวมทั้งโดยเฉพาะพระสัญญาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับเราไปอยู่กับพระองค์ นะ บนสวงสวรรค์ นะครับและมีพระสัญญาอีกมากมายหลายอย่างที่บันทึกในพระคัมภีร์นะครับหนุนใจพวกเรานะครับว่าพระเจ้า ทำ สิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ รักษาเวลาครับตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ ตามเวลาที่พระเจ้าเวลาพระเจ้าทำการ ของพระองค์นะครับ เราศึกษาดูให้ดีพระองค์มีเวลาของพระองค์ และเวลาของพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำ นะครับการของพระองค์นั้นเนี่ย อาจจะสายแต่ไม่เคยทำไมครับไม่เคยช้า นะครับตรงเวลาของพระองค์เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอธิษฐานพระเจ้าก็ตอบมีเวลาของพระองค์พระสัญญาของพระองค์นะครับกับมนุษย์เรื่องพระมาสีหาที่จะมาไถ่มนุษย์ก็มีเวลาของพระองค์ทุกอย่าง พระเจ้ามีการจัดการวางแผน ได้ตามเวลาเพราะเวลาของพระองค์พระองค์รู้ดีว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุด เราเองกำลังรออะไรอยู่ไหมครับและเราไม่ได้ดังใจ นะครับแต่ให้เรามั่นใจหนุนใจพวกเราว่าพระเจ้า ทรง มีเวลา ที่พระองค์จะทรง ทำไมครับให้กับเราและตอบเรา นะครับ แล้ว เราได้เรียนรู้ในที่นี้คืออับราฮัมเชื่อฟัง พอหลังจากลูกมาก็ตั้งชื่อเพราะในบทที่สิบเจ็ดข้อเก้า พระเจ้าบอกเลยว่าอับราฮัมจะตั้งชื่อลูกว่าอิสอัคซึ่งแปลว่าหัวเราะ นะครับแล้วอับราฮัมก็เชื่อฟังโดยเข้าสุนัต เพราะทำไมครับพระเจ้าก็บอกว่าทุกคน ชายที่นะเกิดในครอบครัวของอับราฮัม จะต้องเข้าสุนัตเป็นสัญลักษณ์นะครับที่ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงอวยพรอับราฮัมมีลูกหลานมากมายทางกายเนื้อหนัง แล้วนะครับใน หนึ่งจุดสาม ครับ ซาร่าครับยังไงครับ ซาร่าเนี่ยพระคัมภีร์ได้พูดในข้อที่หกถึงข้อที่เก้าว่ากล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำในสิ่งที่คำพูดที่ซาร่าพูด นั้นก็คือฉันหัวเราะเพราะว่า ทำไมสามารถที่จะแก่แล้วก็จะตั้งครรภ์ได้นางอายุเก้าสิบปีในช่วงที่ตั้งที่มีคลอดอิสอัคสองครับทุกคนฟังฉันจะหัวเราะหมายถึงอะไร สิ่งที่ ทำไมครับ ซาร่าไปบอก กับคนอื่นว่าเขาเองแก่แล้วยังสามารถเป็นหมันและตั้งครรภ์คลอดบุตรได้คนอื่นก็ต้องหัวเราะด้วยแล้วไม่เพียงใครๆก็พูดถึงฉัน ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราได้เห็นภาพว่า เมื่อพระเจ้าทำงานของพระองค์ในชีวิตของพวกเรา จะทำให้พวกเราหัวเราะหัวเราะในการอัศจรรย์ ในสิ่งที่เกินกว่าความคิดของพวกเราพระองค์มักจะเซอร์ไพรส์ทำสิ่งที่ทำไมครับเกินความคิดความเข้าใจ ที่เราเองนะครับจะรับและ รู้ได้ และไม่เพียงเท่านั้นเราเองเนี่ยครับจะสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยทำไมครับ ยกย่องสรรเสริญ นะครับเห็นถึงพระคุณ เห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นถึงการช่วยเหลือของพระเจ้า ผ่านทางชีวิตของพวกเราด้วยนะครับ ประการที่สองครับพระยาเวห์กับปัญหาในครอบครัวพอหลังจากอิสอัคมา มีการเลี้ยงครบรอบ เอ่ออาจจะคล้ายๆกับ เมื่อ เอ่ออิสอัคโตนะครับเขาเองก็มีจัดงานเลี้ยงใหญ่แต่ปรากฏว่า ลูก เอ่อที่เกิดจากฮากาอิสมาเอลเนี่ย นะในข้อที่ หนึ่งเนี่ยในข้อที่แปดเก้านะครับก็กำลังเล่นในภาษาพระคัมภีร์เดิมเนี่ยจะพูดถึงใช้คำว่าเอ่อ เอ่อดูหมิ่นเยาะเย้ยนะครับเพราะฉะนั้นซาร่าที่เป็นแม่เห็น ทำไมครับไม่พอใจ จึงทำให้เกิดปัญหาครับซาร่าก็เสนอทางออก คือทำไมครับ ไล่หญิงนั้นกับทำไมกับลูกของเขาอิสมาเอลนะครับซึ่งจริงๆความผิดอันนี้เนี่ยที่เกิดขึ้น มาก็เพราะการกระทำผิดพลาดของซาร่านั่นเอง นะ ที่เอายกหญิงนี้ให้มาแต่ในอีกด้านหนึ่งจะพูดว่าซาร่านั้นโหดร้ายก็ไม่ได้เพราะทั้งแม่ของเขาก็ลืมตัวที่ถูก เคี่ยวเข็นจนต้องหนีออกไปและนี้ลูกชายของเขาก็ทำอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นต้องให้ความยุติธรรมกับซาร่าด้วยในฐานะที่เป็นนายและ ทำไมครับหญิงคนนี้เป็นเพียงทาสเท่านั้น แต่ว่านั้นไม่ได้เข้าใจไม่ได้ไม่ได้มีเอ่อ เอ่อเหตุผลสำคัญที่สุดเหตุผลที่สำคัญที่สุดลูกชายของทาสหญิงจะเป็นทายาทร่วมกับอิสอัค ลูกแห่งพันธสัญญาของฉันไม่ได้ จริงๆเนี่ยพระเจ้าก็พูดแล้วแต่ซาร่านั้นทำไมครับ เอ่อไม่เชื่อฟังเองทำเองจึงทำให้เกิดปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นซาร่าใน สองจุดหนึ่ง แก้ปัญหาโดยไล่ แต่ปรากฏว่าสิ่งข้อเสนอนี้ทำให้อับราฮัมนั้นกุ้มใจมาก นะครับและพระเจ้านั่นเองก็เข้ามาแทรกแซง นะครับ โดยบอกว่าจงทำตามที่นางขอ ดูเหมือนพระเจ้าไม่ไม่ยุติธรรมหรือเปล่าดูเหมือนพระเจ้าใจจืดใจดำต่อฮากาและ อิสมาเอลหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าทรงเลือกอิสอัค ไม่ใช่เลือกทำไมครับอิสมาเอล เพราะฉะนั้นการที่คนจึงถูกเลือก จะอยู่ด้วยกันนี้เนี่ย คงอาจจะมีปัญหาในระยะยาวเพราะฉะนั้นการแยกกันนั้นเป็นจึงเป็นผลที่ดี นะครับของอิสอัคของอับราฮัมและ นาง ซาร่า โดยเฉพาะถ้าทั้งสองคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับอาจจะเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นระหว่าง ใช่ไหมครับลูกต่างภรรยานะครับ แล้ว อันที่สองนะครับปรากฏคือเหตุผลที่สองคือทรงมีแผนการเฉพาะอิสมาเอล เราจะทำให้เขาเป็นชนชาติหนึ่งด้วยในข้อที่สิบสาม เพราะฉะนั้น จำเป็นที่พระเจ้าจึงเสนอวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็บอกด้วยเหตุผล นั่นนั่นคือทางออกที่ดี นะครับที่จะให้อิสมาเอลออกไป นะครับจากครอบครัว ของอับราฮัมและซาร่านะครับ เมื่อในครอบครัวของเราเผชิญกับวิกฤตปัญหาแก้ไม่ตก ถึงขนาดทำให้ผู้นำในครอบครัวแก๊กซิมกลุ้มใจนะครับ พระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซง พระเจ้าทรงทอดพระเนตรและทรงรู้ และพระเจ้าจะทรงประทานคำตอบ ให้กับพวกเรานะครับ ข้อคิดประการที่สามครับพระยาเวห์กับฮากาและอิสมาเอลอยู่ในข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคนก็เดินพเนจรไปในถิ่นทุรกันดาร เมื่อลูกกับแม่สองคนไป เดินทางไปนะครับอย่างไร้จุดมุ่งหมายและไปในที่กันดาร ปรากฏว่าน้ำในถุงก็หมดอยู่ในข้อที่สิบห้า ฮากานะครับเขาคิดยังไงครับ นะ สามจุดหนึ่ง นะฮากาก็ทิ้งลูก และนางก็สิ้นหวังที่คิดว่านางกับลูกคงไปไม่รอด นะครับแต่จริงๆฮากาลืมไปแล้วเพราะครั้งหนึ่งที่ฮากาเคยหนีนายของตัวเองออกไปขณะที่ตั้งครรภ์อยู่ท้องแก่ พระเจ้าปรากฏแล้วพระเจ้าก็สัญญาว่าเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นทำไมครับ จะ เป็นชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่งด้วย ฮากาได้เห็นฮากาได้ได้ยินคำสัญญาของพระเจ้า แต่ทำไมฮากาจึงไม่ได้คิดเรื่องจุดนั้นพอมาถึง ในขณะที่ขณะนี้ฮากากลับทำไมครับทิ้งลูกและสิ้นหวังที่คิดว่าลูกจะทำไมครับตั้งทั้งสองต้องตายเสียชีวิตแน่ในถิ่นทุรกันดาร ใน สามจุดสอง ครับพระเมตตาของพระเจ้ากับเด็กนั้นก็ร้องเรียกแม่ นะครับหรือ นะครับ ร้องเรียกพระเจ้าเราไม่รู้พระคัมภีร์ไม่ได้พูดพระเจ้าบอกนะครับทรงสดับฟัง เสียงของลูก นะครับแล้วทรงตรัสถามตรัสถามแม่ว่าเจ้าเป็นอะไร พระเจ้ากำลังบอกถามแม่ว่า ทำไมเจ้าจึงทำแบบนี้ทำไมเจ้าจึงสิ้นหวังทำไมเจ้าจึงทิ้งลูกว่าคิดว่าลูกจะต้องตายแน่ ลืมไปแล้วหรือคำสัญญาที่เราเคยให้ไว้ว่า นะลูกของเจ้าอิสมาเอลนั้นจะเป็นชนชาติหนึ่ง แล้วเป็นเจ้านายของสิบสองนะครับเอ่อสิบสองเจ้านายจะออกมาจากเขา แล้วพระเจ้าก็หนุนใจเขาอย่ากลัว ครับแล้วทรงบัญชาเขาไว้ให้ลุกขึ้นพยุงเด็กและเอามือจับเขาไว้ให้แน่น ในข้อที่สิบแปด พ่อแม่นะครับจะต้องพยายาม ช่วยตัวเองลุกขึ้นมา อย่านั่งลง อย่างสิ้นหวัง และเมื่อลุกขึ้นมาแล้วจะต้องพยุงลูกของเราขึ้นมาด้วย แล้วจับลูกของเราให้แน่นอย่าให้ลูกของเราหลุดมือจากไป นะครับ แล้ว พระเจ้าก็ทรงยืนยันพระสัญญา ว่าทำไมครับที่เคยทำไว้ และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าก็เปิดทางรอดคือเปิดตาของนางให้เห็นน้ำในข้อที่สิบเก้า และในข้อที่ยี่สิบ นะครับพระเจ้าก็ทรงอยู่กับเด็กพระคัมภีร์บอกว่าเขาก็เติบโตขึ้นและมีครอบครัวและเป็นการ จุดเริ่มต้น นะครับของอิสมาเอล ซึ่งจะสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้สิ่งที่พระเจ้าพูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้นั้นล้วนแต่เป็นจริง นะครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้ และคำสอนด้วย